มามา
มา มามาลาป้องลาบอกโอ้
หมุนลุดลุดเลย หมุนมูลุดลุดมาเลย
มามามาลูกชายมาแล้วโอ้
หมุนอย่างเดียวหมุนอย่างเดียวเอาเอาน้องกับบ่ยอมบัดนี้เอาญาติกัน
โอ้โซ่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  เอาเอา
น้องบ่ยอมอ้าย อ้ายกับสิหมุนมานอนน้องกับเอาน้องกับบ่ยอมเด้น่ะ
เอา เอา
น้องแก้วตาอยากมาอ่อนพ่อบ่ยอมแล้ว
ตะกี้เราบ่เอา มามาบักหลามานอน
<laughs> น้องแก้วตาว่าสิมาก่อนเนาะมาหมุนเขาเนาะเขาก็ น้องแก้วตาอีหล่ามาแล้วแม่อ้าย อ้ายการกล้วยก็หมุนลุดๆไว้ อีหล่าเลยได้ถอยเลย
มามามา
น่าสงสารจังเลยอีหล่าเออเข้ามาเข้ามาอีหล่าเออดันสู่เลย
เอาเอาเอา เอา ใครเก่งกว่ากันแบบที่ไหนเอา
ดันสู่เลย
ใครเก่งกว่ากัน
น้องมาก่อนเนาะเออเออแก้วตามาก่อนเนาะอ้ายมาแย่งเนาะ
เอา เอา เอา
เออมามาอีหล่ามาอ้ายยอมแพ้แล้ว
ไอ้ไทยนี้เดี๋ยวหมอมเลยเว้ย
อ้ายยอมแพ้แล้วมื้อนี้อ้ายยอมแพ้แล้วอีหล่ามามา
คักเถอะวะ คักเถอะ
อีหล่าบ่ให้อ้ายอีหล่าดันไว้เลยเฮ้
คักเถอะ
ยอีหล่ามาก่อนเนาะมัน <laughs> หอมหอม
เอาที่ได้ดิ
<laughs> กี่คอ
เอาที่ได้ดิ
ชนะแล้วเด้
เอา
พ่อเป็นของหนูคนเดียว <laughs> เขาชนะไอ้การกล้วยแล้วเนาะ
เอาที่ได้ดิเออ
<laughs> หอมเจม โอ้ยใหญ่เอาใหญ่เอา
เอาเอา
<laughs> ใหญ่เอาอย่างเดียวแย่งกันดิ ไผชนะตัวนั้นได้อ่อนพ่อดิ วันนี้ไอ้กันกล้วยยอมแพ้ไปแล้ว <laughs> อีหลายคนเก่งอีหลาได้อ้อน
เอาหลานนอนนะหลานนอนซะกัน หลานสนาหลานนอนซะ นอนเป็นบน
<laughs> อ่อนอย่างเดียว อ่อนอย่างเดียวจักถูจักไถจักหอม ค่ะ เห็นอ้ายอะ
นอนนอนจ้ะนอนจับก่อน
นอนซะอีหลานอนซะไอ้กันกล้วยไปแล้ว
ให้การปล่อยไปแล้วหลานนอนทำ นอนลงเนาะ นอนลงเนาะ
นอนบ่เป็นยักโตมีการกล้วยนอนเป็น ฝึกหัดลูกๆนะคะเรากำลังฝึกหัดลูกๆให้ทุกตัว นอนตักเองเป็นเนาะ
เอา
เอาได้ยินเสียงแม่ก็หมุนมาหาแม่เนาะโอ้ย
หาแม่
ก็นอนตักพ่อผุนเบียงสิหมุนมาหาแม่จังไดล่ะแม่อืมหมุนมาหาแม่แม่ถือกล้องสิเห็นนี่ล่ะถือ อีหล่าปากหวานๆสิได้เป็นดาราถือเอาปากหวานๆมาใส่กล่องจะหอมจุ๊บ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  <laughs> จุ๊บ โอ้ยอีหล่าแม่สู อีหล่าปากบานแม่ นอนตักพ่อว่าเป็นตีล่ะยางลุนๆมาหาแม่เลย ไปนอนตักพ่อตัวจักค่อยแม่ คนเก่งคนเก่ง ความน่ารักของเด็กๆนะคะ เราฝึกสอน ลูกๆให้เขาเชื่องนะคะ เราก็จะเล่นกับเขาทุกวัน สร้างความคุ้นเคย สร้างความอบอุ่นในครอบครัว เราก็จะเล่นกับเขาทุกวันนะคะ เขาก็จะชอบมาเล่นกับเราเนาะ วันนี้ก้านกล้วยมี แม่พันธุ์เรามีตัวเป็นสัตว์ เขาเขาก็จะไปเฝ้าเนาะ เด็กๆ ก็เลยได้เล่นด้วย ก้านกล้วยไม่มาแย่งเท่าไหร่นะคะ ถ่ายความน่ารักของเด็กๆคอกเราให้ดูนะคะ